สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ของน้องแล้วนะคะ ก็วันนี้มีทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวใกล้ๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเรือแจวด้านล่างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ด้านหลังเป็นรังยันนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลังแบบนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่แปดนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งนะคะ เหรียญพระครูรุ่งปีสองสี่แปดสี่นะคะ เหรียญพระครูรุ่งปีสองสี่แปดสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็น พระ พุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ หลวงปู่ทวด หลังหมู่เก้าตัวนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ขุนแผนพายคู่ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระขุนแผน รายการที่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ คุณแผนหลวงปู่ หลวงปู่ทิมนะคะ มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกด้านหลังด้วยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อทันใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อทันใจรุ่นหนึ่งวัดหนองวัดเทพสุทาวาส อีกด้านหลังนะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญนูนสวยนะคะ เหรียญนูนสวยแบบนี้เลยนะคะ ผิวรุ้งก็สวยๆนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ปู่เอี่ยมไหมคะพี่ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบ เป็นเลี่ยมโบราณนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พระบางองค์อาจจะไม่ค่อยรู้จักชื่อพระนะคะ น้องจะเน้นส่องให้พี่ๆได้ดูได้ชมเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหมือนพระลีลานะคะ ด้านหลังมีตัวยันนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระรูปทรงใบโพธิ์นะคะ สองหน้า รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ ปีหนึ่งสอง รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงพ่อคูณ ครบหกรอบนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะ รุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะคะ องค์นี้ปีสองห้าสี่หนึ่ง หลวงปู่หง รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดด้านหลังนะคะ เป็นออกวัดสแกหลวงปู่ดูนะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดด้านหน้านะคะ ออกวัดสแกนะคะ หลวงปู่ดูองค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระครูบวรนวกิจ สองห้าหนึ่งเก้า อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อเพิ่ม วัดคมบางนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสอง นี่นะคะ ส่องให้ดูให้ชมเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รูปทรงคล้ายๆพระ พระอะไรนะ เนี่ยนะคะ คล้ายๆนะ สมเด็จจิรดาไหมพี่ แต่นี้จะเป็นออกเนื้อผิวสีเขียวนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนูนนะคะ ด้านหลังนูนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณปีห้าหนึ่ง ด้านหลังเป็นห่อเอียวอุนเชียงโจ อ่านยากซะด้วย องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบห้า ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ มีตัวยันอักขระด้วยนะคะ น่าจะของหลวงพ่อกวยไหม รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเต่า เต่านะคะ เต่า หลวงพ่อเงิน สามสิบแปดนะคะ พระซุ้มกอสามสิบเก้านะคะ แปะลงสี รวยพันล้านนะคะ ชื่อรุ่น สี่สิบนะคะ เหรียญพ่อคูณ รายการที่สี่สิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรักชาตินะคะ ปีสี่หก สี่สิบเอ็ดนะคะ ปู่ทวด ปีศูนย์เจ็ดนะคะ สี่สิบสองนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ สี่สิบสาม อันนี้พระอะไรไม่มั่นใจนะคะ สี่สิบสี่นะคะ นางกวักนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ นางกวักหลวงพ่อกล้วยนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ สี่สิบห้านะคะ คุณแผนอุ้มนางนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ สี่สิบหกนะคะ หลวงปู่ทวด รูปหล่อนะคะ สี่สิบเจ็ดนะคะ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี สี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ กับพระอาจารย์ทิม พร้อมซองเดิมจากวัดเลยนะคะ สี่สิบ สี่สิบเก้านะคะ เจ้าสัวพ่อเงินนะคะ สุดท้ายนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะกับพระอาจารย์ทิมนะคะ อันนี้ของปัตตานีนะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงเม็ดแตงน้อยๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ ก็ทั้งหมดห้าสิบรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ